สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันจันทร์วันที่สามสิบแต่เดือนหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งของที่ยี่สิบเจ็ดวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า สำหรับแนวสำหรับแนวทางของเฮาจะรอบเช้าให้เด่นศูนย์กับเก้า ผลของรอบเช้าจะฮั่งเส็งรอบเช้าเด่น ให้เด่นศูนย์กับเก้าเนาะผลเข้ามาเก้าหกแปดล่างเจ็ดสอง สำหรับแนวทางของเราถือว่าสลับเนาะรอบบ่ายเนาะจะแปดกับเจ็ดเต็มๆเลยเนาะทั้งจอทั้งลูดจะหกแปดหกแปดตัวเน้นมาบนของรอบเช้าสำหรับเจ็ดสองเด่นสองหลุดสองเด่นเจ็ดไม่หลุดเจ็ดมาเนาะสำหรับรอบเช้าของเราเก้ากับศูนย์เก้ามาอยู่หลักร้อยมันจะหกเก้าหก อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครบสามตัวบนอยู่เนาะถ้าจับคู่หาสามตัวบนเนาะจ้ะ เด่นแปดของเฮาอยู่รอบบ่าย หกแปดเนาะ อืม แปดหกเก้า เก้า แปดหก รอบเช้าสามตัวบนจ้ะสำหรับล่างเจ็ดสองพาดไป ของเรามีศูนย์สองกับเก้าสองรอบเช้ามาเจ็ดสองสองตัวล่างสำหรับรอบบ่ายจ้ะแปดกับเจ็ดผลของรอบบ่ายคือสี่หนึ่งหาล่างสองหา สำหรับรอบบ่ายก็หาบนหาล่างกันเลยทีเดียวเนาะถือว่าพลาดไปจ้ะ แต่แนวทางของรอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มๆเลยเนาะ หาสำหรับที่สามสิบมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมีตัวหมักตัวชอบจังตามเนาะจะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจะรับชมแนวทางของแอดจอยได้ถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะถ้าเกิดสนใจแนวทางจะรับชมผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวจ้าคือจอยบ่ได้สร้างกลุ่มบ่ได้สร้างไลน์ใดๆทั้งสิ้นจะรับชมผ่าน YouTube อย่างเดียวจะ YouTube จอยพารวย Channel เนาะฝากด้วยละกันจ้า สำหรับฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าให้เลขเด่นสองกับหนึ่ง จับคู่สอง เก้า สองหก สองห้า สองสี่ สองแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เอาหนึ่งหนึ่งสองเลขเด่นละกัน แม่นบ่หนึ่งสองหรือหนึ่งสี่นี่ โอ้เลขก็กระจายกระจาย ใส่วิ่งใส่หลุดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เด้อจ้ะ สำหรับรอบบ่ายให้เด่นเจ็ดกับหก จับคู่เจ็ด เก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด หกเก้าหกสองหกสี่ หกหนึ่ง คู่สุดท้ายหกหาละกัน เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้จะรอบเช้ารอบเช้าขอเน้นไปหนึ่งสองกับหนึ่งหก นี่ขนาดว่าเลขกระจายตัว หนึ่งสองเลขพี่น้องยังจับเอาอยู่เนาะ สองห้า สองเก้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งหูซื้อว่าบ่ค่อยมักมาเลขพี่น้องเนาะ ยังจับหนึ่งสองอยู่เลขกระจายกันนะ เจ็ดเก้า เจ็ด หนึ่ง หกสี่หกสองละกันจ้ะสำหรับตัวเน้น เอาสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะน้องมื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเศร้าบ่ายบนล่างละกันจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางสุขดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะจ๊ะแนวทางมีข่าวและก็มีหลุดเนาะ มีตัวหมักตัวชอบกะคอยตามเนาะจ๊ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า